วันนี้เตรียมพบกับเมนูต้อนรับสาวอัจฉริยะ คุณหนูดีวนิสาเรส สวยฉลาดอย่างนี้เธอรับประทานอะไรไม่ควรพลาด ช่วงอาหารหรูอาหารเหลา พบกับเมนูสุดหรู และพิถีพิถันเวอร์ จะใช้เวลาทำนานแค่ไหน ไปชมพร้อมๆกันเลยครับ
คารวะ 6 ร่วมกับ TUF King Stella เด็กสมบูรณ์ น้ำผลไม้ชบา เสนอ มาดามตวง Food work
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ Cooking at Home by มาดามตวงนะคะ เราพบกันที่นี่ค่ะ ทุกสัปดาห์นะคะ แขกรับเชิญวันนี้นะคะ เธอเป็นสาวสวย เธอเป็นคนเก่ง เธอฉลาด และเธอก็แสนดีค่ะ เดาออกไหมคะว่าเป็นใคร เธอมาหรือยังเนี่ย
แขกรับเชิญวันนี้เป็นสาวสวยผู้เชี่ยวชาญด้านอัจฉริยภาพที่ฉลาดและมีความรู้เยอะมากๆ คุณหนูดีวนิสาเรส อย่างที่ทราบกันนะครับว่าคุณหนูดีนั้นจบปริญญาโทเกียรตินิยมทางด้านวิทยาการทางสมอง มาจากมหาวิทยาลัยฮาร์วาร์ดซึ่งเป็นมหาลัยที่มีชื่อเสียงติดอันดับ1ใน 10 ของประเทศสหรัฐอเมริกาเลยทีเดียว ปัจจุบันคุณหนูดีเป็นทั้งวิทยากร นักเขียนที่มีผลงานด้านหนังสือทางสมอง และได้รับความนิยมอย่างมาก นอกจากนี้คุณหนูดียังเป็นเจ้าของโรงเรียน เป็นพิธีกร เป็นนักจัดรายการวิทยุ ที่คอยแนะนำเคล็ดลับต่างๆ ในการใช้ชีวิตที่เป็นประโยชน์อย่างมากให้กับผู้ฟัง คุณหนูดีเป็นผู้หญิงที่ทั้งสวยและเก่งขนาดนี้ มารู้จักเธอพร้อมๆกับมาดามตวงกันเลยดีกว่าครับ
สวัสดีค่ะ หนูดีเองค่ะ วันนี้หนูดีมาบุกครัวมาดามตวงนะคะ เพราะว่าหนูดีมีเรื่องสงสัยเกี่ยวกับอาหารเยอะมากเลย แต่ที่สงสัยมากที่สุดก็คือว่ามาดามตวงทำอาหารอร่อยจริงหรือเปล่า เรื่องนี้ต้องพิสูจน์กันค่ะ
คุณหนูดีครับ เช็คอะไรครับเนี่ย ไม่หยุดน่าน เอาเข้าไป โอ้โห
Cooking at Home by มาดามตวง